สวัสดีครับ สวัสดีจ้า จำได้ไหมครับเด็กๆว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของเปิดโลกนิทานเย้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 ยูยู นี่ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการเปิดโลกนิทานของเราครับ ซึ่งก็เป็นรายการนะครับที่มุ่งเน้นให้น้องๆนะครับได้รักการอ่านผ่านทางนิทานครับ เพราะนิทานนะครับหลังจากที่น้องๆฟังไปแล้วนะครับอยากจะอ่าน อยากจะฟังก็ต้องไปฝึกฝนการอ่านเพิ่มเติมด้วยนะครับเรียกว่าตรงนี้นะครับรายการเรามุ่งเน้นตรงนั้นด้วย <laughs> ดูสนุกแล้วก็สอนสาระกันด้วย ดีไหมดี <laughs> โอ้นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย แว่นไงอ้าว นายเห็นเป็นรถไงท่อน รู้ว่าเป็นแว่นแล้วทำไมเนี่ย เอ้านี่ไง อะไร หาของอยู่เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพงเดี๋ยวอะไร นายจะมาหาอะไรตอนนี้เนี่ยหาอะไรเนี่ย โอ้ยนายอยากจะคุยกับน้องๆครับโอ้โหแว่นนี้สุดยอดโอ้โหเป็นแว่นพิเศษนะครับน้องๆครับที่ออกแดดมาให้นันเดี่ยวอย่างนี้ <laughs> ใช่มันตรงอย่างนี้ เป็นแว่นพิเศษจริงๆดักจับระเบิดได้โอ้ยจับระเบิดได้ และก็ออกแบบโดยนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกชื่อดังโอ้ยออกแบบโดยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ฉันนี่แหละต้น โอ้โห นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังมากนะครับพี่ แล้วมันจะใช้ได้เหรอครับผมโอ้โหน้องๆครับ เจอระเบิดตุ๊บมันจับปักเลยโอ้โหมั่นใจขนาดนั้น ไม่มั่นใจเลย นี่แล้วมันจะใช้งานได้เหรอครับพี่พงษ์ได้ครับโอ้ย เดี๋ยวหาก่อนหาก่อนหาก่อนโอ้โหดู ตรวจจัดกันหน่อยโอ้โหโอ้โห น้องๆครับ พี่ต้นว่าท่าทาง พี่พงษ์จะตื่นตูมเกินเหตุแล้วล่ะครับแหมใครจะมาวางระเบิดขนาดนี้คนเรามันต้องพิจารณากันนะครับจะมาตื่นกลัวอย่างนี้ไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว เราไปชมนิทานกันในวันนี้ดีกว่าไหมครับ นิทานในวันนี้ครับมีเรื่องหนึ่งครับที่เรื่องเกี่ยวกับการตื่นตูมการตื่นกลัวขี้กลัวนะครับถ้าน้องๆดูแล้วเนี่ยก็จะได้ไม่ต้อง ตื่นตูมเหมือนใครบางคนที่อยู่ข้างๆนี้นะครับเฮ้ย นะครับน้องๆถ้าอยากจะชมกันแล้วนะครับเดี๋ยว นี่จริงเหรอมีถ้าอยากจะชมกันแล้วนะครับไปพบกันนะครับในช่วงของครูแอนเล่านิทานครับ เจอยังพงยังเฮ้ยเจอแล้ว ระเบิดเหรอขี้กากไง
เรื่องของขวัญมหัศจรรย์จากภูต กาลละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว เด็กน้อยคนหนึ่งเข้าไปในป่า พบภูตติดกับดักนายพราน เขาสงสารจึงช่วยปล่อยภูตออกมา ภูตได้มอบกระดาษสีขาวกับกรรไกรสีแดงให้เขาเป็นสิ่งตอบแทน เธออยากได้อะไรก็ตัดกระดาษเป็นรูปนั้น แล้วมันก็จะเป็นจริงขึ้นมา เมื่อเขาเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง แม่บอกว่าเขาน่ะคงฝันไป เขาจึงนำของทั้งสองอย่างนั้นไปเก็บจนลืมมันซะสนิทเลย เวลาผ่านไปหลายเดือน วันหนึ่งเพื่อนๆชวนเขาเล่นตัดกระดาษเป็นรูปต่างๆ เขาไปรื้อพบกรรไกรสีแดงกับม้วนกระดาษสีขาวนั้นเข้า เด็กๆวาดรูปมังกรตัวใหญ่มาก กินเนื้อที่กระดาษสีขาวเกือบครึ่งแผ่น แล้วก็เอากรรไกรสีแดงตัด ทันทีที่มังกรขาดออกจากแผ่นกระดาษ ก็เกิดแสงสีแดงสว่างไปทั่วบ้าน และแล้วมังกรกระดาษก็โตขึ้น โตขึ้น โตขึ้น จนทะลุหลังคา จากนั้น มันก็ออกบินตรงเข้าไปในเมือง มังกรกระดาษเหยียบบ้านพังหลายหลัง พระราชาส่งกองทหารไปปราบ แต่พอทหารเห็นมังกรก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงไปเลย เด็กน้อยได้สติ รีบเอากระดาษที่เหลือตัดรูปคนเป็นสายยาว ทุกครั้งที่เขาตัดคนออกจากแถว คนคนนั้นก็กลายเป็นนักรบ ตรงเข้าต่อสู้กับมังกรกระดาษตัวนั้น นักรบไล่ต้อนมังกรออกนอกเมืองไปถึงแม่น้ำ พอนักรบกับมังกรลงไปในน้ำ ตัวก็เปื่อยยุ่ย กลายเป็นกระดาษดังเดิม เด็กชายรู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุให้บ้านของผู้คนพัง เขาตัดบ้านกระดาษหลังใหญ่หลายหลัง คืนให้กับชาวบ้าน แต่ไม่ว่าจะสวยและใหญ่เพียงใด ทุกคนก็รู้ว่าพอฝนตกบ้านเหล่านี้ก็จะเปื่อยและผุและยุ่ย เหมือนกับมังกรกระดาษและคนกระดาษนั่นเอง เมื่อชาวบ้านลงมือสร้างบ้านจริงๆ เด็กน้อยก็พยายามช่วยด้วยการตัดกระดาษเป็นเมฆเพื่อบังแสงแดดให้กับคนงาน ตัดเป็นเครื่องมือที่ช่างต้องการบ้าง เด็กน้อยยังตัดสิ่งของต่างๆอีกมากมายให้คนที่เขารัก จนกระดาษนั้นเล็กลง เล็กลง และเล็กลงเรื่อยๆ เพราะเด็กน้อยเป็นคนใจดีและช่างแจกจ่าย วันหนึ่ง เด็กน้อยเข้าไปในป่าอีกครั้ง และเขาก็ได้พบกับภูตตนเดิมกำลังนั่งร้องไห้ เพราะไม่มีต้นไม้ประจำตัว เขาอยากให้ภูตน้อยมีความสุข แต่ว่าตอนนี้กระดาษของเขาเหลือเพียงเส้นเล็กๆยาวๆ ไม่สามารถตัดเป็นรูปอะไรได้อีก เขาจึงเขียนคำว่า ความสุข เขียนลงไปแล้วพับเป็นรูปดาว ยื่นให้กับภูต ทันใดนั้น ดาวกระดาษก็เปล่งแสงสว่างสีเหลืองจ้าไปทั้งป่า สักพักหนึ่ง ดาวกระดาษนั้นก็หายวับไป แต่มีดอกไม้สีเหลืองที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่มีใครรู้จักมาอยู่แทน ภูตดีใจมาก รีบรับดอกไม้ไปเสกร่ายคาถาและปลูกลงดิน ดอกไม้นั้นกลายเป็นพุ่มไม้กอใหญ่ใบสีเขียว มีดอกสีเหลืองส้ม และที่สำคัญ ดอกไม้นี้ไม่เปื่อยยุ่ยเมื่อโดนน้ำเหมือนที่ผ่านๆมา เพราะว่าความสุขไม่ใช่ของที่จะเปื่อยยุ่ยเมื่อโดนน้ำ และความสุขไม่ใช่สิ่งที่ใครจะทำให้สลายไปได้ ส่วนเด็กน้อยนั้นเมื่อไม่มีกระดาษเหลือก็กลับเป็นเด็กธรรมดา แต่ว่าทุกคนก็ยังคงกล่าวขวัญถึงเขาอยู่เสมอ เด็กน้อยเติบโตขึ้นมาและอยู่จนแก่เฒ่า ทุกครั้งที่มีคนขอให้เขาเล่าเรื่องนี้ และถามว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เขาจะหัวเราะ และดึงกรรไกรสีแดงอันเล็กๆออกมาให้ดู โดยไม่พูดอะไร แต่มันจะเป็นกรรไกรอันเดียวกับกรรไกรที่เคยตัดกระดาษให้เป็นของจริงหรือเปล่า ไม่มีใครที่จะรู้ได้
โอ้โห น้องๆครับ เรื่องนี้ ตื่นเต้นสุดยอดเลยนะคะน้องๆใช่เลยครับเพราะว่าเรื่องนี้นะครับเรื่องของขวัญมหัศจรรย์จากภูตน้อย ตื่นเต้นสุดๆใช่เพราะว่าน้องๆเห็นไหมครับว่า มีการ ตัดกระดาษธรรมดาครับแล้วก็กลายเป็นมังกรถล่มบ้านถล่มเมืองโอ้โห special effect สุดยอดจริง นี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ของโลกนิทานเห็นไหมครับจินตนาการไม่รู้จบไม่รู้จักจบสิ้นด้วย แต่น้องๆอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเรื่องนี้นะครับสอนเกี่ยวกับอะไร เรื่องนี้นะครับน้องๆครับเป็นนิทานที่พี่ต้นว่าแหมน่าสนใจนะครับเพราะว่าสอนเกี่ยวกับการที่จะรู้จักเผชิญปัญหาครับโดยใช้สติปัญญาด้วยยังไงอะต้นอ้าวน้องๆดูสิครับว่าเด็กน้อยนะครับที่อยู่ในเรื่องภูตน้อยนะครับเห็นไหมครับแทนที่เขานะครับตัดกระดาษเห็นไหมแล้วอยู่ๆกลายเป็นมังกรยักษ์พ่นไฟนะครับเขาจะกลัวแต่เขาไม่กลัวครับเขากลับใช้สติปัญญาแล้วก็ตัดกระดาษใหม่เพื่อให้ใช้เป็นอาวุธต่อสู้กับมังกรครับ โอ้โหอันนี้สำคัญนี่แหละครับน้องๆครับพี่ต้นอยากจะให้น้องๆเป็นเหมือนเด็กน้อยในเรื่องนี้นะครับที่มีความกล้าหาญครับกล้าตัดสินใจสิ่งไหนที่ทำผิดไปแล้วนะครับก็อย่าไปกลัวมันครับ เมื่อเจออุปสรรคก็ให้ใช้สติปัญญาแก้ปัญหาครับแล้วก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ครับเพราะว่าเห็นไหมครับขนาดเด็กน้อยในนิทานเรื่องนี้นะครับเขายังสู้กับมังกรตัวใหญ่ๆได้เลย น้องๆก็ต้องทำได้อีกเหมือนกันเลยนะครับโอ้โห พี่ต้นเมื่อกี้นี่มังกรแล้วเรื่องต่อไปอ่ะ เมื่อกี้มีมังกรแต่เรื่องต่อไปจะมีอะไร ต้องไปชมกันเลยครับ
ฤดูหนาวมาถึงแล้ว ผีน้อยตัวจ้อยไม่มีบ้านอยู่ ได้แต่ลอยไป ลอยมา หนาวสั่น ฟันกระทบกันดังกึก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  มันอยากได้เสื้อหนาๆใส่กันหนาวสักตัว ผีน้อยเห็นชายหนุ่มใส่เสื้อตัวหนาเดินฝ่าลมหนาวอย่างสบายใจ ผีน้อยลอยไปใกล้ๆชายหนุ่มแต่ว่าชายหนุ่มไม่สนใจก้มหน้าก้มตาเดินดุ่มๆชนผีน้อยกระเด็นไปไกล ตูมโอ้ย ผีน้อยหัวโนไปเลยแล้วก็ไปนอนหมอบอยู่ข้างเสาไฟ ผีน้อยเห็นพี่สาวคนหนึ่งเดินผ่านมา พี่สาวคนสวยใส่เสื้อหนาแต่สีสวยกว่าเสื้อของชายหนุ่ม ผีน้อยยิ้มหวานคราวเนี้ยต้องขอให้ได้ แต่ว่าพี่สาวตกใจร้องเสียงดังว้าย พี่สาวร้องว้ายแล้วก็วิ่งหนีผีน้อยไปไกล ยิ่งดึก ยิ่งหนาวเหลือเกิน ผีน้อยหัวโนหนาวสั่นเพราะว่าไม่มีเสื้อหนาวใส่ได้แต่ลอยไป ลอยมา ลอยไป ลอยมา ผีน้อยลอยไปหน้าร้านขายเสื้อ ในร้านมีเสื้อสวยๆมากมาย ผีน้อยดีใจมากคราวเนี้ยคงได้เสื้อหนาๆใส่แน่ๆเลย แต่ว่าเจ้าของร้านไม่ยอมให้คว้าไม้ขนไก่ไล่ตี ผีน้อยลอยหนีออกจากร้านแทบไม่ทัน ผีน้อยลอยผ่านบ้านใหญ่ เห็นเด็กๆนอนห่มผ้าอุ่นสบาย ผีน้อยเปิดประตูลมหนาวพลูตามเข้าไป เด็กๆก็เลยตกใจตื่นขึ้นมา เด็กๆเห็นผีน้อยหัวโนหนาวสั่นก็เลยเข้าใจ พากันถอดเสื้อหนาวส่งให้ผีน้อย ผีน้อยนึกขึ้นได้ถ้าเด็กๆไม่มีเสื้อหนาวใส่ก็คงหนาวสั่นกันเหมือนกันเหมือนกับมันเลย ผีน้อยขอบใจเด็กๆแต่ว่าผีน้อยไม่รับเสื้อ บ้านหลังถัดมามีคุณยายนั่งถักเส้นด้ายสีสวยอยู่ พอคุณยายทราบเรื่องราวของผีน้อยก็บอกว่า ไม่ต้องไปขอใครอีกแล้วนะคุณยายน่ะจะถักเสื้อหนาวและถักก็จวนจะเสร็จพอดีแล้วด้วยจะยกให้ผีน้อยแสนใจดี ผีน้อยแสนดีใจที่มีเสื้อหนาวสีสวยใส่ทีเนี้ยก็อุ่นสบายแล้วล่ะ รุ่งขึ้นคุณยายตื่นมารดน้ำต้นไม้แต่เช้า คุณยายแปลกใจ วันนี้มีผีเสื้อลายสวยแปลกตาบินวนเวียนไปทั่วสวนและมีผีเสื้อตัวหนึ่งบินมาหอมแก้มคุณยายด้วย คุณยายรดน้ำไปพลางนึกสงสัยในใจ เอ๊ะป่านเนี้ยผีน้อยจะหายไปไหนนะไม่เห็นมาอวดเสื้อสวยให้คุณยายดูเลย ผีน้อยหายไปไหนนะ
โอ้โหย โอ้โหเรื่องนี้น่ารักเลยต้นนี่น่ารักน่าชังเลยนะเนี่ยใช่ครับแหมน้องๆครับ เมื่อกี้นะครับน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะเห็นตอนครูแอนนะครับเริ่มเรื่องบอกว่าเป็นเรื่องผีแหมพี่ต้นก็ตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าโดยมากผีเนี่ยน้องๆจะกลัวกัน แต่ผีเรื่องนี้ครับแม่เป็นไงครับน่าสงสารเนอะครับใช่เลยครับ เอ๊ะแต่ว่าอะไรนะเมื่อกี้กลัวผีกันเหรอใช่ครับ น้องๆหลายคนนะครับอาจจะรู้สึกกลัวผีกันไงพอบอกนิทานผีก็เลยกลัวโอ้ยที่สมพงษ์ไม่เคยกลัวเลยทำไมอ่ะเห็นหน้าที่ต้นทุกวันก็เลิกกลัวแล้วล่ะ <laughs> นี่ <laughs> ไม่ใช่ผี นี่จะบี้เดอะสตาร์ แหมหน้าตาดีจริงๆ <laughs> อ่ะมาคุยเรื่องผีกันต่อนะครับ น้องเห็นไหมครับว่านิทานเมื่อกี้นะครับแม่เป็นผีที่ค่อนข้างจะน่ารักเนาะแล้วก็น่าสงสารด้วยนะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะล่องลอยไปนะครับ เป็นวิญญาณที่ล่องลอยไป เพื่อตามหาเสื้อนะครับแหมอาจจะหนาวนะครับน้องๆ แต่น้องๆรู้ไหมครับว่าพี่ต้นว่านิทานเรื่องนี้นะ จะไม่จบแบบน่ารักหรอกครับ ถ้าผีน้อยยังล่องลอยหาเสื้อแล้วไม่เจอ แต่นิทานเรื่องนี้จบได้น่ารัก เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่พงษ์เพราะอะไรครับ เพราะความใจดีของคุณยายเห็นไหมครับ ที่ตัดเสื้อนะครับให้ผีน้อยเอาไปใส่ครับ แล้วผีน้อยเมื่อมีเสื้อแล้วก็ดีใจเห็นไหมครับแหมการทำความดีมันจะดีอย่างนี้แหละครับน้องดีใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะครับ คุณยายก็ดีใจ ผีน้อยก็ดีใจครับที่มีเสื้อนะครับ แล้วก็บินไปเห็นไหมครับ แล้วน้องๆรู้ไหมครับว่า สรุปแล้วผีน้อยหายไปไหนครับ หายไปเที่ยว RCA ครับ <laughs> ไม่อยากไปเที่ยวเลย <laughs> ผีน้อยนะครับ กลายเป็นผีเสื้อ เห็นไหมครับ ที่มาจูบคุณยายนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ คือผีน้อยครับ โอ้ น่ารักเนาะครับ น้องๆนะครับ ถ้าอยากจะทำความดี อย่าให้แพ้คุณยายเขานะครับ เห็นไหมครับ คุณยายถึงจะอายุมากนะครับ ก็ยังมีจิตใจดีงามเห็นไหมครับ ตัดเสื้อให้ผีน้อยนะครับ อย่าลืมนะครับทำความดีกันนะครับ แล้วเรื่องต่อไปอ่ะ เรื่องต่อไปนะครับ สนุกสนานเข้มข้นขึ้นละ ลองไปดูนะครับว่าเป็นเรื่องอะไรครับ
เรื่องนากขี้กลัว นากน้อยเป็นนากตัวเล็กๆอาศัยอยู่กับพี่น้องที่ริมแม่น้ำ นากน้อยเป็นนากขี้กลัวเจออะไรก็มักกลัวไปหมด วันหนึ่งนากน้อยตื่นเช้ามากฟ้ายังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ นากน้อยเดินมาเจอเงาดำๆเหมือนสัตว์ประหลาดคอยาวๆที่มีเขี้ยวแหลมๆเลยล่ะอุ้ยน่ากลัวจังเลยนากน้อยวิ่งหนีทันทีสัตว์ประหลาดจะกัดฉันแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย นากน้อยวิ่งมาเจอเจ้าสิงโตน้อยกำลังอ้าปากกว้างอุ้ยน่ากลัวจังเลยนากน้อยวิ่งหนีต่อไปสิงโตน้อยจะกินฉันแล้วใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วนากน้อยก็วิ่งมาเจอเม่นน้อยกำลังทำตัวพองจนขนแหลมๆตั้ง โอ๊ยน่ากลัวจังเลยนากน้อยวิ่งหนีต่อไปเม่นน้อยจะสะบัดขนแหลมๆใส่ฉันแล้วล่ะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย นากน้อยวิ่งมาเจอช้างน้อยกำลังยกขาขึ้นมาอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวจังเลยนากน้อยวิ่งหนีต่อไปช้างน้อยจะเหยียบฉันแล้วล่ะช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย นากน้อยร้องโวยวายพลางวิ่งหนีไปแอบหลังต้นไม้ เพื่อนๆจึงวิ่งตามมาดูด้วยความเป็นห่วง นี่เธอวิ่งหนีอะไรเหรอนากน้อย เพื่อนๆถาม ฉันน่ะก็วิ่งหนีพวกเธอนั่นแหละ นากน้อยตอบเสียงสั่น วิ่งหนีพวกเราน่ะเหรอ เพื่อนๆพากันงงกันหมดเลย ฉันวิ่งหนีสิงโตน้อยเพราะเธอน่ะอ้าปากกว้างทำท่าจะกินฉันนี่นา นากน้อยเล่า โธ่เอ้ยไม่ใช่ซะหน่อยฉันน่ะกำลังอ้าปากหาวตั้งหากเล่าสิงโตน้อยตอบ ส่วนฉันน่ะวิ่งหนีเม่นน้อยก็เพราะว่าเธอทำตัวพองจนขนแหลมๆตั้งทำท่าจะสะบัดขนใส่ฉันนี่นา นากน้อยเล่าต่อ โทษโทษโทษไม่ใช่ซะหน่อยฉันน่ะนะกำลังบิดขี้เกียจตั้งหากแล้วเม่นน้อยบอก แล้วฉันนะก็วิ่งหนีช้างน้อยเพราะว่าเธอน่ะยกขาขึ้นมาทำท่าจะเหยียบฉันนี่นา นากน้อยเล่า โธ่เอ้ยไม่ใช่ซะหน่อยฉันกำลังออกกำลังกายอยู่ตั้งหากเล่าช้างน้อยบอก อ้าวเหรองั้นขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ แต่ว่าเมื่อเช้าเนี้ยนะฉันเจอสัตว์ประหลาดคอยาวๆมีเขี้ยวแหลมๆมันน่ะทำท่าจะกัดฉันด้วยล่ะนากน้อยบอก เอ๊ะในป่าของเราน่ะมีสัตว์ประหลาดด้วยเหรอเนี่ย เพื่อนๆต่างพากันแปลกใจแล้วก็สงสัยกันใหญ่ก็เลยขอให้นากน้อยพาไปดูให้เห็นจริง โธ่เอ้ยเนี่ยน่ะไม่ใช่สัตว์ประหลาดซะหน่อย เนี่ยเป็นยีราฟที่กำลังกินใบไม้ต่างหากเล่า เพื่อนๆพากันโล่งใจแล้วก็เตือนนากน้อยว่า ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวเลยที่หลังน่ะดูให้ดีๆซะก่อนนะนากน้อย จ้าขอโทษนะ <laughs> นากน้อยรับคำอย่างเขินๆ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆนิทานเรื่องนี้ของเรา น่ารักเลยไหมครับคราวนี้เกี่ยวกับนากสัตว์น่ารักครับ ใช่เลยครับแน่ ดูแล้วเห็นอะไรอีกมากขึ้นเลยนะ นะครับ เห็นไหมครับว่าความที่นากเป็นคนขี้กลัวนะครับเจออะไรก็กลัวครับขนาดเพื่อนหาวนอนยังกลัวเลยครับเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นคนตื่นกลัวครับเฮ้ย เขาเรียกว่าเป็นคนตื่นกลัวครับจะเน้นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าตื่นกลัวจริงๆนะครับเขาเรียกว่ากลัวโดยที่ไม่มีสาเหตุครับ น้องๆนะครับอย่าเอาหน้าเป็นตัวอย่างนะครับแทนที่จะนั่งดูว่าเอ๊ะ พี่สิงโตหาวนอน หรือว่าขู่กันแน่เห็นไหมครับนี่นะครับน้องๆก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเมื่อเจอเห็นอะไรที่ผิดปกติอย่าไปตกใจก่อนนะครับให้พินิจพิจารณาก่อนครับว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะน่ากลัวจริงหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมนะครับช่วงต่อไปของเรา ช่วงอะไรครับของฝากจากนิทานนะจ๊ะ
ใจดีสู้เสือ ทำใจให้กล้า เผชิญหน้าเมื่อพบอันตรายหรือสิ่งที่น่ากลัว เสือเป็นสัตว์ที่ดุร้าย คนจะกลัวเสือ สำนวนใจดีสู้เสือจึงหมายความว่า ต้องตั้งสติให้ดี หากพบสิ่งที่น่ากลัวแล้ว จึงคิดหาทางหนีทีไล่
มีอีกแล้วครับน้องๆครับนิทานของเราที่จะมามอบให้น้องนะครับ ในช่วงของ ฝากในวันนี้นะครับ เป็น เรื่องอะไรเนี่ย เรื่อง ผีน้อยหายไปไหนครับ อ๋อเรื่องนี้ดีนะดีครับแล้วก็ถ้าน้องๆเปิดด้านในนะครับน้องๆคนไหนนะครับที่อาจจะอยากจะเรียน เป็นภาษาอังกฤษ อยากจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษล่ะเรามี2ภาษาเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับเอาไปอ่านกับเพื่อนเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับแหม2ภาษาไปเลย แล้วก็สีสันสวยสดใสมากเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณอีกเช่นเดิมครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับนั่นคือสำนักพิมพ์ใจดีทั้งหลายนะครับที่มอบนิทานมาให้กับน้องๆกันนะครับ วิธีการที่จะได้นิทานง่ายๆครับน้องๆครับ นั่นก็คือเขียนจดหมายมาหาเราสิครับ อันนี้ดีซึ่งก็ที่อยู่ของเราอยู่ตรงไหนครับพี่สมพงษ์อยู่ข้างล่างนี่จ้า นี่ไงวิ่งอยู่เลยนี่เห็นไหม ที่อยู่ก็อยู่ข้างล่างนี้นะครับเขียนมานะครับอาจจะติชมอาจจะมาเล่านิทานกันก็ได้นะครับเผื่อพี่ต้นกับพี่สมพงษ์เนี่ยจะได้เอานิทานของน้องๆมาเล่าออกอากาศกันด้วย เอาละครับวันนี้ก็ คงจะต้องหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวแล้วคราวหน้าเนี่ยจะมีนิทานอะไรหรอ ไม่บอกเฮ้ยอีกแล้ว เราจะให้น้องๆมาลุ้นกันไงครับว่าในรายการเปิดโลกนิทานของเราเนี่ยจะมีนิทานอะไรสนุกๆมาฝากน้องๆกันบ้างครับ นั้นวันนี้คงจะต้องลากันไปแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับพี่ต้นพี่สมพงษ์และครูแอนลาไปก่อนนะครับวันนี้โลกนิทานไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า เย้ อย่าลืมเขียนจดหมายอย่าลืมเขียนจดหมายเอานิทานไปเลยเอานิทานไปเลย
มีแดนห่างไกลไกลนักแต่มีคนพักอาศัยบางคนที่เคยไป ยังติดใจนักหนา มีชาวบ้านชาวนา กินอยู่มานมนาน มีทุ่งนาป่าเขียวสดงามมีน้ำใสเย็นอยู่ในลำธารผู้คนเลยชื่นบาน ไม่มีใครร้าวราน หมู่บ้านในนิทาน สุขสันต์ตลอดมา ไม่มีแสงสีหล่อใจไม่มีรถขวักไขว่ล้นถนนไม่มีคนหลอกลวงคน มีแต่คนจริงใจ มีก็แบ่งกันไป มีอะไรก็